Ten Minutes ในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของบริษัท MPJ Logistics ค่ะ ซึ่งให้บริการโลจิสติกครบวงจรนะคะ ทั้งการขนส่งทางบกต่อเนื่องกับท่าเรือ แล้วก็มีการบริหารลานตู้คอนเทนเนอร์ด้วย แล้วก็การจัดการขนส่งระหว่างประเทศ และบริการคลังสินค้าด้วย ราคาล่าสุดค่ะ ที่ สามบาทห้าสิบ นิ่ง ๆ ทรงๆ นะคะ แล้วก็ยังไม่มีนักวิเคราะห์ cover หุ้นตัวนี้อยู่ เดี๋ยวช่วงแรก เราไปฟังมุมมองของผู้บริหารกันว่า เก้า เดือนที่ผ่านมา ผลประกอบการเขาเป็นยังไงบ้าง ธุรกิจการขยายลานตู้คอนเทนเนอร์เป็นยังไงบ้าง แล้วที่สำคัญคือผลประกอบการเขากลับมาได้ด้วยกลยุทธ์แบบไหนไปตามรายละเอียดกันค่ะ
หลังจากที่ปิดไตรมาสสามนะครับเรามีรายได้อยู่ที่ แปดร้อยเก้า ล้านบาทนะครับโตขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอ่อ revenue ทั้งหมดเนี่ยถ้าเทียบกับตัวของปีก่อนก็จะมี อัตราการเจริญเติบโตที่ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year ลานตู้คอนเทนเนอร์นะครับเรามีรายได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับโตขึ้นจากปีที่แล้ว สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาเป็น Freight Forwarder นะครับเรามีรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้าน นะครับเอ่อสำหรับ บี ยู นี้เรามีรายได้ลดลงประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็ บี ยู สุดท้ายนะครับ เอ่อเป็นเรื่องของเอ่อการปล่อยเช่าคลังสินค้านะครับเรามีรายได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับโตขึ้น สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วนะครับ สำหรับตัวรายได้รวมนะครับเรามีรายได้รวมทั้งหมดเนี่ยที่ แปดร้อยเก้า ล้านนะครับโตขึ้น จากปีที่แล้ว แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อี บิทดา เนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านนะครับโตขึ้นประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็เรามี net profit นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง ล้านบาทนะครับโตขึ้นจากปีที่แล้ว สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว ดี อี ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่านะครับก็ยังคงตัวเลขเดิมนะครับเทียบกับต้นปีขอเริ่มที่ บี ยู แรกก่อนนะครับเรื่องของตัวลานตู้คอนเทนเนอร์ นะครับ ในปีนี้เนี่ยเรามีการขยายลานตู้คอนเทนเนอร์เพิ่มนะครับอีกสองลาน นะครับ ผมขอพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับณปัจจุบันนี้เรามี กิจการในการให้บริการลานตู้คอนเทนเนอร์อยู่ที่ แหลมฉบังนะครับอยู่สอง สองที่นะครับแล้วก็ ที่กรุงเทพนะครับ อีกหนึ่งที่นะครับทั้งหมดมีสาม location นะครับสำหรับตัวลานที่แหลมฉบังที่เป็นลานหลักของเรานะครับเรามีพื้นที่อยู่ทั้งหมด หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ตารางเมตรสามารถจัดการเรื่องของการ manage เรื่องของตัว container throughput นะครับหรือว่าการรับ ตัวคอนเทนเนอร์เข้าออกนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ที อี ยู ต่อปีนะครับโดยที่ลานนี้เนี่ยมีระยะทางห่างจากท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเป็น Location ที่ค่อนข้างเป็น prime location ในบริเวณแหลมฉบังนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัวของ ลานที่ เป็นแหลมฉบังสองนะครับเรามีกำหนดการที่จะให้บริการเนี่ยภายในเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับโดยที่เรามีพื้นที่ในการให้บริการทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรนะครับแล้วก็ ความสามารถในการจัดการเรื่องของตัวคอนเทนเนอร์เข้าออกเนี่ยเราสามารถทำได้อยู่ที่ประมาณ สองแสน ที อี ยู ต่อปีนะครับแล้วก็สำหรับลานใหม่ที่อยู่ที่แหลมฉบังสองนะครับอยู่ห่างจากตัวลานเดิมนะครับประมาณห้าร้อยเมตรทั้งหมดถ้าเทียบเรื่องของตัวพื้นที่ในการให้บริการของตัวลานตู้คอนเทนเนอร์นะครับทั้ง ที่แหลมฉบังและลาดกระบังเนี่ยเรามีพื้นที่การให้บริการประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางเมตรนะครับ รวมถึงตัวที่เราทำเรื่องของ เจ วี กับทาง Sider โอ ซี แอล ด้วยนะครับ
ส่วนธุรกิจ ในส่วนของคลังสินค้านะคะมีการสร้างคลังสินค้าใหม่ที่ระยองเฟสสองด้วยนะคะพื้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตารางเมตรคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะขยายตลาดไปยังตะวันออกกลางแล้วก็อเมริกาได้ด้วยไปติดตามมุมมองของธุรกิจนี้กันค่ะ
ทั้งนี้ในส่วนของยอด เก้า เดือน year on year เนี่ย รายได้ของเราปรับเพิ่มขึ้น ประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น แปดร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ก็ในส่วนของรายได้ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาจากใน ธุรกิจของขนส่งเราเนี่ย รายได้เพิ่มขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นจากส่วนที่เรามีการ บริหารจัดการในเรื่องของรอบการวิ่งรถขนส่งได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ส่วนของการใช้รถซับมาวิ่งในงานขนส่งของเราด้วยนะครับก็ส่งผลให้รายได้ของเราเพิ่มขึ้น ส่วนของธุรกิจให้บริการลานตู้คอนเทนเนอร์ครับ ก็ทำได้ดีกว่าปีที่แล้วนะฮะ ก็มีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เกิดจากในส่วนของ volume ที่มีการเข้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นเทียบกันกับปีที่แล้วนะครับในปีนี้ก็เพิ่มขึ้น แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยมาดูที่ธุรกิจ Freight Forwarder ของเรา รายได้ของเราลดลงเทียบกัน year on year เนี่ยลดลงประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เกิดจากภาวะการแข่งขันของอุตสาหกรรม ในในเรื่องของตลาดทางด้าน Freight Forwarder เนี่ยมีการแข่งขันแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็สถานการณ์ของการค้าโลกก็มีความผันผวนนะครับในส่วนของธุรกิจ Warehouse เนี่ยรายได้ของเราปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นส่วนที่เรามีการส่งมอบคลังสินค้าที่ระยองนะครับ ก็ทำให้รายได้รายได้ของคลังของเราปรับเพิ่มขึ้นเทียบกันเมื่อปีจากปีที่แล้วส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นครับไตรมาสสามเนี่ย อัตรากำไรขั้นต้นของเราเทียบกันกับปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ใกล้เคียงกันกับปีที่แล้วนะครับเทียบกัน year on year ของไตรมาสสาม แต่ยอดยอดสะสมของ เก้า เดือนเนี่ย ก็ส่วนของกำไรขั้นต้นของเราปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมเราทำกำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ก็ส่วนของกำไรขั้นต้นเนี่ยก็มาจากการที่เรามีการ บริหารจัดการในเรื่อง ของต้นทุนแล้วก็ส่วนของรายได้ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นส่งผลต่อกำไรขั้นต้นของเรานะฮะ สุดท้ายมาดูมาดูที่ตรง อี บิทดา นะฮะ อี บิทดา ของเราเทียบกันในไตรมาสสามเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นอยู่เล็กน้อยนะครับ จาก year on year เนี่ยปีนี้เราปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของ เก้า เดือน อี บิทดา ของเราปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในของเก้าเดือนปีนี้เนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ อี บิทดา ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แผนการในอนาคตนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคืบหน้าการเปิดลานตู้คอนเทนเนอร์ที่แหลมฉบังแล้วก็ลาดกระบัง มีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามกลยุทธ์ส่งท้ายนี้กันค่ะ
อยากทราบว่าความคืบหน้าในการเปิดลานตู้คอนเทนเนอร์ที่แหลมฉบังและลานตู้ที่ลาดกระบังเป็นอย่างไรบ้างนะครับสามารถรองรับตู้คอนเทนเนอร์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่และก็คาดว่าจะทยอยรับรู้รายได้เข้ามาอย่างไรบ้างครับ
ตัวลานที่ลาดกระบังนะครับเรามีการเปิดให้บริการภายใต้พื้นที่ประมาณ สามหมื่น ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรา สามารถจะจัดการเรื่องของปริมาณตู้เข้าออกได้ต่อปีนะครับประมาณ สองแสน ที อี ยู นะครับแล้วก็แผนที่จะรับรู้รายได้นะครับของตัวลานลาดกระบังที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท นะครับแล้วก็สำหรับตัวของลาน ที่แหลมฉบัง ตัวใหม่นะครับก็อย่างที่เรียนว่าเราจะให้บริการเนี่ยก็คือช่วงปลายเดือนนี้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะ operate เรื่องของตัว in out ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ที อี ยู ต่อปี
โอกาสการเติบโตในไตรมาสสี่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากไตรมาสสามหรือไม่นะครับมาจากสาเหตุใด และจะส่งผลให้ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ MPJ เนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่และตั้งเป้า ในแต่ละ บี ยู อย่างไรบ้างนะ
ในตัวการประมาณการนะครับในการ รับรู้รายได้ของไตรมาสสี่นะครับ เรายังมองว่าเทียบกันระหว่างไตรมาสสามและไตรมาสสี่เนี่ย ตัวสัดส่วนของรายได้ในแต่ละ บี ยู เนี่ยจะมีปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของลานตู้คอนเทนเนอร์นะครับตัวของ Warehouse นะครับเรื่องของตัวการขนส่งภายในประเทศแล้วก็เรื่องของ Freight Forwarder นะครับถ้า จากเรื่องของข้อมูล ที ดับเบิลยู นะครับสัดส่วนที่น่าจะเพิ่มเติมได้ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของตัว ลานตู้คอนเทนเนอร์ที่เรามีการให้บริการเพิ่มเติมในส่วนของ ลานกรุงเทพนะครับแล้วก็ ลานที่แหลมฉบังนะครับที่เราจะมี เวลาในการ operate เพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งเดือนคือช่วงเดือนธันวาคม นะครับ ทีนี้ในส่วนของทาง Freight Forwarder นะครับอย่างที่ทางคุณไพรัตน์ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่า เรามีการแข่งขันในเรื่องของตัว rate นะครับค่อนข้างสูงนะครับในปีที่ผ่านมารวมถึงความไม่แน่นอนของ ตลาดต่างประเทศนะครับแล้วก็แรงกดดันในเรื่องของตัวสภาพไม่ว่าจะเป็นสงครามแล้วก็เศรษฐกิจนะครับเลยทำให้ความไม่แน่นอนเนี่ยมัน มันส่งผลกระทบต่อรายได้นะครับในส่วนของ Freight Forwarder สำหรับตัวของ Warehouse นะครับเราก็คงจะรับรู้รายได้เท่ากับตัวไตรมาสสามนะครับเพราะว่าเราเป็นการให้บริการ การเช่าพื้นที่นะครับโดยที่ลูกค้าเราก็ยัง engage เรื่องของพื้นที่อยู่เท่าเดิม นะครับถัดมาในเรื่องของตัว Inland Transport นะครับก็คือเรื่องของการวิ่งงานเรื่องของเมื่อเป็นเรื่องของการทอยตู้นะครับจากที่ลาดกระบัง ไปแหลมฉบังหรือว่าแหลมฉบังกลับมาลาดกระบังรวมถึง การให้บริการเรื่องของตัวจัดการตู้นำเข้าส่งออกนะครับเราคิดว่าในช่วงของไตรมาสสามและไตรมาสสี่เนี่ยปริมาณงานไม่น่าจะหนีกันนะครับคิดว่าน่าจะอยู่ในใกล้ๆกัน
สามารถติดตามอัปเดตฉบับเต็มได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงงบการเงินของ MPJ ได้ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ดูคร่าวๆก็ดูมีความท้าทายอยู่พอสมควรทีเดียวทั้งในเรื่องของรายได้ แล้วก็รวมไปถึงกำไรสุทธิด้วยนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะที่คำอธิบายงบการเงินเพิ่มเติมนะคะ